โอเคก็สวัสดีพี่พี่น้องๆชาว Forty หนึ่งแปดเก้าเก้า ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อาเฟยจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบกัญชานะครับ อ่าระบบกัญชาเนี่ยตอนนี้ผมจะอธิบายตั้งแต่ process แรกจน process สุดท้ายเลยเนาะ ว่ามันมีอะไรบ้างซื้ออะไรที่ไหนยังไง อ่าเอาเงินปืนกระหมายไปแลกชิ้นส่วนปืนอะไรได้บ้าง โอเคมา จุดแรกนะครับผมก็คือจุดเอ่อซื้อเมล็ดพันธุ์กาแฟ เอ้ยเมล็ดพันธุ์กาแฟอีกละ เมล็ดพันธุ์กัญชานะครับผมแหมเป็นอะไรกับกาแฟสักที ให้ตายเหอะอ่าจุดแรกเลยก็คือจุดซื้อเมล็ดเอ่อกัญชานะครับก็คือซื้อที่นี่นะจุดสังเกตของที่นี่ก็คือมันเป็นคฤหาสน์หลังไม่ใหญ่มากนะแล้วก็มีพวกไดนามงไดนาไมต์ตั้งอยู่หน้าบ้านมันเป็นบ้านโจรนะตรงนี้ อืมก็ระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่ไปแล้วชอบยิงปืนเล่น อาจจะโดนตัวเองตายเนาะพอเราปลูกพอเราซื้อเมล็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราไปปลูกต่อนะครับปลูกที่ไหนได้บ้าง ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยจุดที่ควรปลูกนะครับเอ่อตรงไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ตามเส้นเนี่ย เส้นถนนหลักที่มันเส้นเชื่อมเมืองต่อเมืองเนี่ยครับก็ต้องระวังด้วยแต่ถ้าเป็นซอกซอยอย่างเงี้ยอาจจะได้อยู่เนาะเนี่ย พวกนี้อาจจะได้อยู่ก็ต้องระวังเรื่องจระเข้จระเข้นะถ้ามาลาการ์ดนะครับ เอ่อต้องดูพื้นที่ดีๆแหล่งปลูกที่มัน ดู safe safe หน่อยถ้าสมมุติlawman มาเจอเนี่ยเขาก็จะกระทืบ สมุนไพรเราได้นะครับอืมน่าเสียดาย โอเคพอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็มาขายนะครับขายได้แค่สองเมืองนะตอนนี้ ขายได้แค่ที่เซนต์เดนิสแล้วก็ที่โรดนะครับ อ่า นอกจากนี้ยังขายไม่ได้นะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะขยับขยายไปขายเมืองอื่นได้นะแต่ตอนนี้ยังขายได้แค่สองเมืองนี้เนาะอ่า โอเคพอเราขายได้เงินตามจำนวนที่เราต้องการและตามจำนวนที่ไอ้ตรงจุด รับรับรับซื้อของนะมันมันมากพอมากแล้วเราก็มาแลกของตรงนี้ได้นะก็อาจจะเก็บไว้สักห้าร้อย ห้าร้อยใบนะก็คือเงินเป็นกฎหมายตรงนั้นสักห้าร้อย แล้วค่อยมาแลกที่นี่ อืม โอเคพูดมากปากเปียกละเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าแต่ละที่มันเป็นยังไงบ้าง
진지해요. 놀라지 말아요. 내 빨개지는 내 볼 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 나 날 웃음 질 수 있게 해줘요. 난 진지해요.
โอเคเราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดนี้เลยที่มาซื้อเมล็ดพันธุ์กาเอ้ยเมล็ดพันธุ์กัญชานะ จะพูดกาแฟอีกแล้วเป็นอะไรสักทีกับกาแฟนะ อืมเนี่ยขึ้นมาชั้นสองเลย มันจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมหวัดดีมีกัญชานะ
If your uh, troubles are of a more
อืม นี่นะครับ ก็จะเตรียมกันไม่เพียงพอด้วยเนาะแล้วก็จะซื้อประมาณนี้ไป
sensitive nature, I assure you, you can tell me in strictest confidence.
แต่ว่าผม จะซื้อแค่นี้ไปเพราะกัญชาผมยังมีอยู่ในตัวอยู่
You will not find
โอเคหลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปไปหาที่ปลูกกันดีกว่า โอเคนะครับ พอเราได้ที่ปลูกแล้วเนี่ยเราก็ลง กัญชาได้เลยนะครับ เนี่ยกดใช้เหมือนกันเลยปกติเลยนะ แบบเดียวกันเลยกับพวกเอ่อ พืชต่างๆที่เราเคยปลูกนะคือกาแฟฟักทองแล้วก็ แตงกวานะคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ โอเคกัญชาเก็บไปละ
이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요.
โอเคเราเห็นลูกค้าแล้วนะเนี่ยข้างหน้าเราเจอคนนี้เราจะเป็นลูกค้าเรานี่มันยืนรอเราด้วยไง ไอพ่อหนุ่มคนนี้มันอยากได้ของ เดี๋ยวเราเอาของเก็บในม้าก่อนแป๊บ เดี๋ยวเราแมนมาต้องระวังไว้ก่อน อ่ะสักสิบอัน
숨 질 수 있게 해줘요.
เอาหรือเปล่าตะลุงเอาไปต้มไก่กินก็ดีนะ
Best get a move on.
ชิบหายละ
Close.
โอเคครับ
You try my patience.
ว้าวว้าวแค่มาขายของนะอาจจะเย็นชิบหายละ
Send you over the
조금씩 살금살금
ลบ
주문을 걸고
ไม่สู้ เฮ้ย ยังไงยังไงเฮ้ย โอ๊ย
돌아볼지도 몰라.
ลูกค้าแม่งโหดว่ะไอ้เหี้ย
상상만으로는 안 돼.
สองคง เอาละเมื่อกี้หลังจากที่
오늘은 말해
เราโดนลูกค้ากระทืบไป
진짜
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวส่งให้ เราก็ เนี่ยนะครับกดใช้ปึ๊บถืออย่างนี้แล้วเราก็เดินมาหาใครมันแล้วก็กดเป็นอัลติเมท อ่านี่อย่างนี้ถือว่ามันซื้อนะมันขึ้นทางขวาว่า ใช้อีกรอบเพื่อยกเลิกอะไรเงี้ยมันไม่ขึ้นคำว่าปฏิเสธเลยอย่างเงี้ยมันมันถือว่าสำเร็จนะอันนี้
빠진 나
ไปขายไป
날 웃음 질 수
ไบรอันไบรอันมาใกล้ๆว่าว่าส่งของให้ เนี่ยขายกับหมอนี่เลยหมอนี่มันเอาชัวร์ของเราดีอ่ะเดี๋ยวไปขายตัวนู้นก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะก็เดินมาใกล้มันเดินดักหน้ามันหน่อยก็ดีนะเดินดักหน้ามันสักนิดนึงแล้วก็กดใช้ ก็ป้าบเขาให้ อ่าอย่างนี้เอา กำลังซื้อขาย มันไม่ขึ้นว่าไม่สำเร็จนะถ้าขึ้นว่าไม่สำเร็จเนี่ยมันก็คือไม่ไม่ไม่ได้นะคือเขาไม่ซื้อ อันนี้ถือว่าเขาซื้อโอเค ก็รอไป ไอ้ยาทางเราแมงโอ้ยจะยิงเก่งทางเราแมง
ทำไม
ว่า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 ก็แค่มาขายนะไม่
มึงมากันเยอะจัง
ให้ตายสิก็สองคงอ่ะจ่ายสวยได้ไหมจะได้จบจบกันไปของว่าก็
มีคนเดียวเอง
ของดีอยู่นะ
อืม
คิดว่ายังไงอ่ะ
อะไรนะ
จ่ายสวยได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่ให้รับ
ไปตายสิอย่างนี้มันก็แย่สิถ้าเราแมนอย่างนี้อ้วก็หนีสิ
เอาโดนฆ่าไปหนึ่งเม็ดแล้วนะพี่
ตายสิไปหนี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 
อีกเอาโดนฆ่าไปหนึ่งเม็ดแล้วนะพี่ฆ่าไปสุด ล่าเสือมาได้ผลด้วยน่ะ
ดีแล้วดีแล้ว อ่าโอเค part ของการขายก็ประมาณนี้เนาะนะก็คือการเดินเข้าไปใกล้ๆเนาะแล้วก็กดใช้กัญชานะครับแล้วก็กด ultimate เนาะแล้วมันก็จะเอ่อทำการซื้อขายนะกับ เอ็น พี ซี แล้วทีนี้มันจะมีอยู่สองแบบก็คือสำเร็จกับไม่สำเร็จเนาะอันนี้ก็ต้องลุ้นว่าตัวไหนสำเร็จแต่ส่วนมากส่วนมาก เอ็น พี ซี ทั้งหมดจะเป็น จะเป็นสำเร็จเนาะไอตัวที่ไม่สำเร็จอะน้อยๆนานๆทีเจอครั้งหนึ่งนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไป อีก part นึงเลย part ของการเอ่อเงินผิดกฎหมายเนี่ยสามารถเอาไปซื้ออะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยว เราเจอกันที่จุดนู้นเลยนะครับ โอเคผมก็ทำการเอ่อไล่ขายไปทีละนิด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 นะครับจน จนมีเงินอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน ห้าร้อยเจ็ดสิบนะแล้วก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปแลกเราไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เราแลกบ้างเนาะตรงนี้ นี่ ตามมา ก็จะเป็นชิ้นส่วนพิสตอลซะส่วนใหญ่นะที่ผม รู้มานะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยว่ามันมีอะไรแลกบ้าง อืมวันนี้ก็วันที่ในเมืองมีสงครามกลางเมืองกันเกิดขึ้นอยู่เนาะ บอกเลยว่าอาจตอนไปอาจจะตายหรือเปล่าไม่รู้ ไปไปเจอกันดูที่นู่นเลยแล้วกัน Time Lab let's go
조금씩 살금살금 주문을 걸고 있네. 나를 돌아볼지도 몰라.
โอเค เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดนี้เอง ที่เอาไว้แลกนะครับ นี่ตรงนี้ เมืองซินิดเมืองรถนะ อยู่ตรงนี้ ซูมเข้ามา นี่อยู่โซนนี้เลยนะ โอเค ทำการเดินเข้ามาในนี้ ปุ๊บ นี่ เอาอะไรมาแลกเอ่ย
You aren't sure about something, ask.
นี่ มันก็จะมีชิ้นส่วน นี่ ชิ้นส่วนปืนเริ่มต้นนะ
No use taking a shot in the dark here.
แล้วก็ปืน tier สอง อ่า นี่ tier หนึ่งนะ นี่ชิ้นส่วนปืน tier หนึ่ง นี่ tier สอง ส่วน tier สามยังไม่มีเนาะ ก็ต้องรอไปก่อน ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีหรือเปล่า เราจะแลกชิ้นส่วนนี้นะ สามร้อยเก้าสิบ
Please, take your time.
เราจะเอามาแลกกัน
If you were gonna ask about bleeding, I'm afraid we're still out of
โอเค เท่านี้ก็มีแล้วนะ ปืนพิสตอล นี่ ชิ้นส่วนของมัน นี่ ก็ใช้อย่างละหนึ่ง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 หมดเลยเนาะ เนี่ยในเนี้ยก็ได้มาหนึ่งกระบอกแล้ว ทำไม่ยากนะครับ ช่วยช่วยกัน ถ้ามีคาราวานก็แป๊บเดียว
Sensitive nature,
ถ้ามีเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันแป๊บเดียวได้แน่นอนนะครับ ทำไม่ยากทำไม่ยาก ขายกัญชา จับคุม จับกลุ่มได้ไหมไม่ได้นะ ต้องไปเป็นคู่นะ จับกลุ่มเป็นคู่ไปขายนะ แล้วก็แยกๆกัน อืม limit คือสองคนนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ลองเม้นต์มาได้นะครับ ถ้าผม เอ่อ พอที่จะทำให้ได้ก็จะทำนะครับ อันไหนที่พอตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
이번엔 다른
นี่เดินผ่านกล้องเด้อเหอะ
정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요.